นะครับลิงก์จะอยู่ที่ปักหมุดอยู่ในคอมเมนต์นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ถ้ากดไม่ได้ก็ลองกดอีกรอบหนึ่ง นะครับตามนี้นะครับสวัสดีค่ะเสียงอาจารย์พ่อจังนะครับ เสียงผม เหมือนผู้หญิงนะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับผมจะให้ตามนี้นะครับผมจะให้ทั้งหมดห้าตัวนะครับแล้วก็จะเน้นให้ทั้งหมดสองตัวนะครับจะมีตัวเน้นๆให้ด้วย นะครับจะมีตัวเน้นให้ด้วย นะครับสำหรับใครที่ นะครับงบน้อยนะครับผมก็จะเน้นให้ นะตามนี้สวัสดีค่ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้เลขชุดสามตัวไปด้วยเพราะมีคนขอมาเยอะนะครับเผื่อมันมาจริงนะครับเผื่อมันมาจริง ถ้ามันมาจริงนะครับผมบอกเลยนะครับรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของท่าน นะฮะอย่าดูอย่าดูถูกตัวเองนะครับบางทีนะครับปีนี้นะครับดวงทุกท่านอาจจะมาก็ได้นะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแชร์สะ แชร์สามแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากนะครับน่ารักมากนะครับใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ปังนะครับใครที่ยิ่งให้ผมเชื่อว่ายิ่งได้ใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอให้รับโชคกับผมงวดนี้ นะครับสวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะนะครับแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับเป็นทั้งกำลังใจและก็เป็นทั้งอ่าผู้ที่แบ่งปัน นะครับ ตามเจอแล้วค่ะโดนปิดกั้นนะครับคุณสมพรนะครับโดนปิดกั้นอะไรเอ่ยนะครับ โดนปิดกั้นอะไรเอ่ยนะฮะ สวัสดี สามพันหนึ่งร้อย ท่านด้วย นะครับสวัสดี สามพันหนึ่งร้อย ท่านด้วยนะครับสุดปังค่ะแชร์แล้วค่ะนะครับสวัสดี สามพันสองร้อย ท่านด้วยนะครับคนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนสามตัวให้แล้วก็จะเน้นให้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับตัวต่อไปนะนะครับ สี่แปดนะครับ นะสี่แปด นะครับ สวัสดีค่ะเข้ามาใหม่ค่ะนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจเพจไว้ นะครับเวลาผมไลฟ์สดรอบหน้านะครับจะได้ไม่พลาดส่วนใครนะครับที่นะครับ มาใหม่อย่าลืมกดแชร์หนึ่งแชร์แล้วคอมเมนต์ด้วยว่ามาใหม่สวัสดีค่ะไม่เห็นลิงก์ค่ะตรงไหนคะ นี่นะครับ คนกดเข้ามาเยอะอยู่นะครับผมจะออกยังไงดีนะครับมันจะมีลิงก์นะ แชร์ให้แล้วเด้อ ซี เอฟ ค่ะ เอฟ ซี หรือเปล่าครับคุณเหมียวนะครับ เอฟ ซี หรือเปล่านะครับไม่ใช่ ซี เอฟ นะครับตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เจ็ดสี่นะครับ มาใหม่ค่ะแชร์สาม แชร์ทำไมผม มีแต่ซอโซ่นะแชร์สามครั้งแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเข้าร่วมกลุ่มแล้วค่ะก็ยินดีด้วยนะครับถ้าใครเข้าทันนะครับ ใครเข้าทันก็ยินดีด้วยนะครับเพราะว่าคนเข้ากลุ่มมาเยอะมากนะครับบางคนเข้ากลุ่มมากดโทรนะครับไม่ต้องกดโทรนะครับ ไม่ต้องกดโทรในกลุ่มนะครับ มีกดโทรในกลุ่มด้วยนะครับ สวัสดีค่ะนะครับมีใครอยากได้ดาวโจรไหมนะครับเดี๋ยวผมให้เสร็จเดี๋ยวผมจะเขียนให้แล้วนะครับใครที่อยากได้ดาวโจรนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากได้ดาวโจรเดี๋ยวผมจะเขียนให้หลังจากนี้นะครับผมไม่มั่นใจว่ามีคนอยากได้ดาวโจรไหมนะครับเลขสามตัวนะครับผมจะเขียนให้ทั้งหมดสองหางนะครับเผื่อใครนะครับอยากหาเลขที่ตรงแบบนี้นะครับเผื่อใครอยากหาเลขที่ตรงแบบนี้ นะครับผมก็จะเขียนให้ตามนี้เลยนะครับ สุดปังค่ะได้เข้ากลุ่มแล้วยินดีด้วยนะครับ ผมเจ็บคอนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับไม่หรอกครับเปิดแอร์เย็นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีค่ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับ เข้ามาใหม่ค่ะชอบสี่แปดมีใครชอบตัวไหนไหมนะครับ มีใครชอบตัวไหนไหมนะครับในนี้นะครับ มีตรงกับใจใครไหมนะครับถ้ามีตรงกับใจใคร คนนี้บอกชอบสี่หนึ่งค่ะนะครับตัวนี้อยู่ตรงกลางเลยนะนะครับ ตัวนี้อยู่ตรงกลางเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้ด้วยว่าตัวไหนควรเน้น นะครับเผื่อใครที่งบน้อย นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้ นะ นะครับ <coughs> สวัสดีค่ะเข้ามาใหม่ค่ะอยากได้ดาวโจนส์โอเคนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจไว้ด้วย นะครับกดถูกใจไว้ด้วยส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับมีที่ว่างอีกแค่นะครับ ห้าสิบที่นั่ง นะครับมีที่ว่างอีกแค่ห้าสิบที่นั่ง คุณปาริชาติบอกเย่เย่ได้รุ่นหกมาเลยนะครับแน่นอนนะครับรูดวิ่งมาเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับใครที่รูดวิ่งได้ค่ากับข้าวแน่นอนนะครับ ชอบสี่หนึ่งค่ะนะครับ <coughs> ขอแหบ <coughs> อ่ะไปกันนะครับตัวแรกนะครับ เผื่อใครอยากหาสามตัวนะครับผมจะเขียนให้แบบนี้ นะครับชอบหนึ่งแปดมันเกิดค่ะชอบเจ็ดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งสวยค่ะอาจารย์นะครับไม่แน่นะครับเลขทุกตัวมีโอกาสออกหมดนะครับผมบอกเลย นะฮะ สวัสดีค่ะชอบแปดหนึ่งค่ะนะครับอืมแปดหนึ่งแสดงว่ามีคนชอบแปดหนึ่งเยอะนะครับเนี่ย <coughs> ชอบเจ็ดหนึ่งซื้อไว้แล้วค่ะชอบเจ็ดสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับว่าจะมาตัวไหนที่ควรจะเน้นนะครับ <coughs> คุณเหมียวบอกได้ได้หนึ่งเจ็ดแล้วนะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับ อยากได้ค่ะนะครับอยากได้ดาวโจนส์ค่ะนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับถ้าใครอยากได้ดาวโจนส์เดี๋ยวผมจะเขียนให้ นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้สำหรับใครที่อยากได้ดาวโจนส์ นะครับ <coughs> ชอบเจ็ดหนึ่งค่ะนะครับอ่ะนะครับตัวต่อไปนะครับที่ผมจะให้เน้น นะครับที่ผมจะให้เน้นนะครับ หลักร้อยเนี่ยเราจะเน้นที่สี่เป็นหลักนะครับหลักร้อยเราจะเน้นที่สี่เป็นหลักนะครับ นะผมจะเน้นให้แบบนี้นะครับเผื่อใครนะครับที่อยากจับแล้วไม่มีหลักร้อยไปจับ นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับขอเข้ากลุ่มค่ะกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับสำหรับใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ชอบสี่หนึ่งสี่แปดนะครับตัวแรกนะครับที่ผมจะให้เน้นนะครับตัวแรกนะครับ ผมจะเน้นตัวนี้นะครับ แปดหนึ่งนะครับ อยากได้มาเลครับมาเลออกไปแล้วนะครับ มาเลออกไปแล้วนะครับมาเลออกไปแล้วนะครับ นะ สวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะนะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับ กดเข้าได้นะนะครับ กดเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับกดเข้าได้นะครับสำหรับใครที่จะเข้ากลุ่ม นะครับประกาศรอบสุดท้าย นะครับสำหรับใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลย นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะฮะ <coughs> นะครับตัวแรกนะครับผมเน้นให้นะครับ แปดหนึ่ง นะครับตามนี้เลย นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปนะครับเน้นดาวโจนส์กันต่อนะครับสวัสดี สามพัน กว่าคนด้วย นะครับตรงกับใจนะครับเฟซจริงไหมคะนะครับ จริงนะครับ นี่คือเพจจริงนะครับทุกท่าน นี่คือเพจจริง นะครับใครที่ไปหลงนะครับบอกว่าเพจปลอมไหมนะครับนี่คือเพจจริงนะครับเพจจริงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ใครที่อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนะครับเพจจริงนะครับชื่อเพจอันนี้นะครับทุกท่านแคปหน้าจอไว้เลยว่านี่คือเพจจริง นะครับ ถ้าไม่ใช่เพจอันนี้แล้วไลฟ์สดแสดงว่าไม่ใช่เพจจริงนี่คือเพจจริง นะครับตามนี้นะครับนี่คือเพจจริง นะครับตัวต่อไปนะครับที่ผมจะเน้นให้นะนะครับ จะเน้นที่ สี่หนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวเราไปลุยดาวโจนกันต่อ นะครับเข้าไม่ได้ครับบอกเต็มนะครับกดเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมกดเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ อ่ะไปลุยดาวโจรกันต่อนะครับไปลุยดาวโจรกันต่อ เนี่ย <laughs> ผมจะบอกยังไงดีนะครับคนกดเข้ามาเยอะอยู่นะครับคนกดเข้ามาได้นะครับกดเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับกดเข้าได้ นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับสำหรับใครที่มาใหม่ นะครับ ขึ้นว่าอ่ะนะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมหน่อยนะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมไปลุยดาวโจรต่อ